เคยคิดไหม จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าทุกปัญหาเรื่องงานบ้าน หายไปภายในวันเดียว เช้าแบบนี้เหมือนอยู่ในสนามรบ บ้านรก งานเร่ง เวลาแทบไม่พอ เราตื่นขึ้นมาเหนื่อย ทั้งที่ยังไม่ได้เริ่มวันเลย แต่ถ้ามีใครที่เข้ามาช่วยเราทำทุกอย่างแทนล่ะ นี่คือ NEO หุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ตัวใหม่จากอเมริกา ที่ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่ทำความสะอาดบ้าน แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อเข้าใจคนในบ้าน เหมือนเลขาคนสนิทที่คอยเตือนทุกอย่าง ตั้งแต่กินยาไปจนถึงวันเกิดเพื่อน ระบบ Chores ของน้อง NEO ให้เราตั้งรายการงานบ้านได้เลย จะพับผ้า เก็บห้อง ล้างจาน หรือแม้แต่ดูแลต้นไม้ พอเราพิมพ์ลงในแอป น้อง NEO ก็เริ่มทำให้ทันที น้อง NEO สูงประมาณ ร้อยหกสิบเจ็ด เซนติเมตร และหนักเพียง สามสิบ กิโลกรัม สามารถยกได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลกรัม แบตเตอรี่ใช้งานได้ประมาณ สี่ ชั่วโมงต่อชาร์จ และถ้าชาร์จเร็ว หก นาที ก็สามารถใช้งานได้อีก หนึ่ง ชั่วโมง เริ่มส่งล็อตแรกในปี สองพันยี่สิบหก และขยายไปทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด น้อง NEO จำได้หมดว่าเรามีอะไรในบ้าน แล้วคำนวณได้ด้วยว่าเราชอบเมนูไหน หุ่นตัวนี้ไม่ได้แค่ทำให้บ้านสะอาด แต่มันทำให้ชีวิตเรามีที่ว่างสำหรับสิ่งที่สำคัญจริง ๆ ไม่ต้องเหนื่อยกับเรื่องเล็ก ๆ ที่กินเวลาชีวิตทุกวัน ในขณะที่น้อง NEO ดูแลบ้าน เราก็มีเวลาดูแลใจของตัวเองมากขึ้น เพราะเทคโนโลยีที่ดีที่สุด ไม่ใช่แค่สิ่งที่ทำงานแทนเรา แต่คือสิ่งที่ทำให้เรากลับมาใช้ชีวิตได้จริง ๆ ติดตาม AnneChannel ให้เข้าใจปัจจุบัน และรู้ทันอนาคต